ความรัก มุมมองของความรัก อยากเจอความรักดีๆ สิ่งแรกต้องเริ่มที่ตัวเองก่อน หลายคนอาจเคยผิดหวังกับความรักมานับครั้งไม่ถ้วน จนกลายเป็นผู้ไม่มีโชคทางด้านความสัมพันธ์ แต่ในทางกลับกัน เราเคยย้อนถามตัวเองบ้างไหม ว่าเพราะอะไร เหตุใด หรือว่าทำไม เราจึงต้องประสบพบเจอกับเหตุการณ์เหล่านี้อยู่บ่อยครั้ง งั้นมาลองตั้งคำถามเล่นๆดูกันหน่อยดีกว่า คุณมีทัศนคติต่อความรักเป็นอย่างไร ทัศนคติถือเป็นแรงขับเคลื่อนที่สำคัญ เพราะมันคือตัวกำหนดวิธีการคิด และการใช้ชีวิตของเรา บางคนบอกว่าความรักคือทุกอย่าง แต่พอสูญเสียไปก็เหมือนกับสูญเสียตัวตนของตัวเองไปด้วย ทำให้ต้องวิ่งตามหาความรักครั้งใหม่ต่อไปเรื่อยๆ หรือบางคนโหยหาความสัมพันธ์ที่มันไกลเกินเอื้อมมาก และการตั้งสเปคเอาไว้สูงๆ จนส่งผลให้ยังไม่เจอกับคนที่คลิกและใช่จริงๆสักที เพราะฉะนั้น การย้อนถามตัวเองดูว่า ทัศนคติของเราที่มีต่อความรักเป็นอย่างไร จึงจะช่วยทำให้เราเข้าใจ และปรับเปลี่ยนตัวเองให้พอเหมาะพอดีกับความรักที่ตามหาอยู่นั่นเอง คุณดูแลตัวเองและรักตัวเองมากพอหรือยัง ก่อนที่จะเริ่มเดินหน้ารักใครอย่างเต็มกำลัง จงตั้งคำถามดูหน่อยสิว่า เรารักตัวเองและดูแลตัวเองดีพอหรือยัง เพราะมันคงไม่โอเคแน่ๆ ถ้าหากเราจะเข้าไปเป็นภาระในชีวิตของคนอื่น โดยการให้อีกฝ่ายดูแล และเทคแคร์อยู่ฝ่ายเดียว ซึ่งการรักตัวเองให้มากพอ อย่างน้อยๆ ข้อดีของมันก็สามารถทำให้เรามั่นใจได้ว่า ถ้าหากต้องล้มเหลวกับความรักอีกครั้ง เราจะยืนอยู่เพียงลำพังได้ โดยที่ไม่เป็นอะไรเลย ดังนั้นอย่าให้ใครมาเป็นโลกทั้งใบของเรา เพราะถ้าหากโลกพัง เราก็อาจจะแตกสลายไปด้วย จงมีจุดยืนที่มั่นคง โดยการรักตัวเองให้มาก เมื่อถึงวันนั้น ความรักดีๆ ก็จะวิ่งมาหาเราเอง ความรักที่ดี เราไม่ต้องพยายาม ความรักที่ดี เราต้องไม่เหน็ดเหนื่อย ความรักที่ดี เราต้องอยู่ในเส้นทางของความสุขและความสบายใจ ในแบบที่เป็นตัวของเราเอง